เห็นข่าวแอนโทนี อิลันกาอดีตผู้เล่นของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ปัจจุบัน อยู่กับนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับ กำลังจะย้ายนะจากนอตติงแฮมฟอเรสต์เนี่ย ไปอยู่กับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดด้วยค่าตัวประมาณ55ล้านปอนด์เห็นข่าวนี้แล้ว ยอมรับตามตรงเลยนะครับว่าโอ้โหใจมันสะท้านมันเห็นแล้วมันแบบ มันเป็นความรู้สึกที่ ไม่สามารถอธิบายได้นะครับมันแบบมันรู้สึกแบบเหมือนถูกกางเกงในเข้าตูดอ่ะเข้าใจไหมย้อนกลับไปเมื่อ2ปีก่อนนะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยไปคว้าตัว ปีกปีศาจ ลีลาแซมบ้าบราซิลมาจากอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัม เป็นลูกทีมเก่าของเอริกเทนฮากนั่นก็คืออันโตนีเดอะมอนสเตอร์ คว้ามาเนี่ย ด้วยค่าตัวเป็นสถิตินะครับค่าตัวนี้ รุนแรงมาก83ล้านปอนด์ พออันโตนี่มา แอนโทนีอีกคนหนึ่งนะสะกดคล้ายๆกัน อันโตนี่มาแอนโทนี อิลันกา มันก็ไม่มีที่ว่างให้ลงเพราะว่า ตำแหน่งมันเหมือนจะทับกัน แมนยูก็เลยจำเป็นต้องปล่อยนะครับดาวรุ่งจากโรงเรียนรุกกอกขนองของตัวเองเนี่ยแอนโทนีอิลันกา ปล่อยให้กับ Nottingham Forest เหมือนปล่อยไปแบบเสียไม่ได้ราคาถูกๆ15ล้านปอนด์เท่านั้นเอง <laughs> นะขายไป15ล้านปอนด์เขาไปอยู่กับ ทีมเจ้าป่า2ฤดูกาล นะเขายกระดับตัวเองขึ้นมา แล้วก็ อัพมูลค่าของตัวเองขึ้นมาจาก15ล้านปอนด์เป็น55ล้านปอนด์ ในขณะที่แมนยูนะครับไปซื้ออันโตนี่มา80ล้านปอนด์ ไปซื้อเจดอนซานโชนะฮะนักต่อสู้เพื่ออิสรภาพโอ้โหต้องยกย่องนะครับเขาเป็นนักต่อสู้เพื่ออิสรภาพหรือภาษาอังกฤษเขาพากว่า Freedom Fighter ไปซื้อนักต่อสู้เพื่ออิสรภาพคนนี้มา73ล้านปอนด์จากดอร์ทมุนด์ขนาดมีออปชั่นซื้อขาดแค่20ถึง25ล้านปอนด์ให้เชลซีตอนเขายืมตัวไปเนี่ย เขายังไม่ซื้อเลย เขายอมเสียค่าปรับด้วย5ล้านปอนด์ นะส่วนอันโตนี่ ฤดูกาลที่แล้วไปอยู่กับเรอัลเบติส โอ้โหไปโชว์ฟอร์มสยดสยองซะอย่างนั้น แต่พอจะให้ซื้อขาด ราคาก็ไม่ได้แพงอะไรมากมายแค่ 20-25 ล้านปอนด์ ไม่ถึง30 ล้านปอนด์ด้วยซ้ำ เขาตอบกลับมานะฮะเขาตอบกลับมาว่า ของดีเฮียเก็บไว้เถอะโอ้โห แล้วมันจะไม่ให้สะท้อนใจได้ยังไง นะสะท้อนใจสะท้านใจ อะไรมันจะ นะมันเนี่ยเห็นไหมมันรู้สึกแบบ มันกระสับกระส่ายมันเหมือนถูกกางเกงในเข้าตูดอะอย่างที่ผมอธิบายอะมันพูดไม่ถูกทีนี้ไปว่ากันถึงเรื่องของพวกพี่ๆเขาบ้างนะครับลุยดิอาซ ตอนนี้ถือว่าเป็นนักเตะที่เนื้อหอมมาก มี2ทีมยักษ์ใหญ่ในยุโรป กำลังแย่งชิงนะครับจะเอาตัวไปให้ได้ทีมหนึ่งก็คือบาร์เซโลนาแชมป์ลาลิกาทีมล่าสุดของสเปน ทีมหนึ่งคือบาเยิร์นมิวนิก แชมป์บุนเดสลีกาทีมล่าสุดโอ้โห นี่ระดับแชมป์นะฮะระดับแชมป์ของสเปนแชมป์ของเยอรมัน เจ้านักเตะจากแชมป์ของอังกฤษนี่ ย้อนกลับไปที่บาร์ซ่าก่อน เดิมทีเนี่ยนะครับลุยดิอาซมีข่าวกับบาร์ซ่ามาตั้งแต่ ปีที่แล้วนู่น นะแต่ตอนที่มันเป็นข่าวใหม่ๆเนี่ย มันไม่ได้ดูรุนแรงอะไรก็มันเหมือนเป็นตามหลักข่าวหรือตามปกติ คือลิเวอร์พูลไม่จำเป็นต้องไปขายลุยดิอาซตัวเองก็กำลังลุ้นแชมป์อยู่ บาร์ซ่าก็มีลาฟินยาอยู่แล้วนะครับมีลาฟินยามี ลามินยาเมา มีโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ มีดานิโอโมก็ไม่เห็นมีความจำเป็นจะต้องเอาลุยดิอาซไปเลย ข่าวมันก็เหมือนข่าวที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป กระทั่งนะครับ บาร์ซ่าเนี่ยวืดตัวนิโก้วิลเลียมส์จากแอตเลติกบิลเบาเหมือนถูกเขาใช้เป็นเครื่องมือนะเหมือนถูกหักหลังอะไรประมาณเนี้ย พอวืดตัวนิโก้วิลเลียมเท่านั้นแหละแทนที่พวกแม่งจะมาเอามาคัสแรดฟอร์ดจากแมนยูเป้าหมายของบาร์ซ่านะฮะคือลุยดิอาซซะอย่างนั้น แหม นะก็ ตอนเนี้ย ข่าวมันเลยทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับระหว่างลุยดิอาซกับบาร์ซ่าทีนี้มาดูพี่เสือบ้างสื่อใหญ่ของเมืองเยอรมันนะฮะ เมืองเบียร์ บิลนะครับเขา เล่นข่าวเลยว่า ลุยดิอาซกับบาเยิร์นมิวนิกเนี่ย พูดคุยตกลงเจรจากันเรียบร้อยแล้วตกลงเงื่อนไขส่วนตัวค่าจ้างสัญญาทุกอย่างเรียบร้อย ว่าจะย้ายเข้าถ้ำเสือแน่ๆอันนี้ทางบิลของเยอรมัน เขาอ้างมาเลยนะครับก็ ผมดูแล้วไม่ว่าจะไปบาซ่า หรือไปบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยมันก็มีความเป็นไปได้แต่ บาซ่าเนี่ยนะครับ มีปัญหาเรื่องการเงินอยู่นะมีปัญหาเรื่องการควบคุมบัญชีของตัวเองอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าลิเวอร์พูลตั้งค่าหัวของ นักเตะที่เด็กหงเรียกอย่างน่ารักน่ารักนะฮะน่ารักน่ารุ้นว่าลูโชนะฮะ ถ้า ลิเวอร์พูลตั้งค่าหัวค่าตัวของลูโชไว้เนี่ย แพงเกินไปบาซ่าเขาอาจจะต้องร้องเพลงของ อ้อมสุนิสาสุบุญเลี้ยงนะฮะคือถอยดีกว่า ไม่เอาดีกว่านี่เป็นไงโอ้โหเพลงแม่งโคตรเก่าอีกสัตว์นะตั้งแต่เรียนมหาวิทยาลัยอ่ะ <laughs> ถอยถุยเหี้ยพอแล้วนะ คือถ้าตั้งค่าตัวแพงเกินไปบาซ่าก็คงไม่ไหวเหมือนกันเพราะว่าเขาต้องควบคุมบัญชีนะค่าใช้จ่ายเขาก็ยังแบบ ไม่สบายตัวสักเท่าไหร่ ในขณะที่บาเยิร์นมิวนิกเนี่ยนะครับพึ่ง จะใช้คำว่าพึ่งเสียก็ได้อะ เพิ่งเสียจามาลมูเซียล่านะครับให้กับอาการบาดเจ็บถูก อาการเดี้ยงเนี่ยลักพาตัวไปต่ำๆนี่มี 4-5 เดือนเพราะฉะนั้นนะฮะเขาอาจจะต้องสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนตำแหน่งกันก็เลยอยากจะมาเอา ลูโชหรือลุยดิอาซจากลิเวอร์พูลซึ่ง ที่แน่ๆ ผมมองว่า ลิเวอร์พูลณสถานการณ์ปัจจุบัน ที่เพิ่งสูญเสีย เดียโก้โชต้านะครับจากโลกนี้ไปแบบไม่มีวันกลับเนี่ย ด้วยสถานการณ์ปัจจุบันของลิเวอร์พูลเนี่ยแน่นอนว่าพวกเขาย่อมไม่อยากที่จะปล่อยตัวลุยดิอาซแต่ในทางกลับกัน ลุยดิอาซตอนนี้ก็20ฝ่าแล้วนะฮะสัญญาเหลืออีก2ปียังไม่ได้ต่อก็นี้ลำๆอยู่ว่าทำไมไม่ต่อสักทีก็อยากจะต่อนะครับถ้าไม่ต่อก็จะออกอะไรประมาณนั้นคือลิเวอร์พูลนะฮะถ้าเราพิจารณาตรงจุดที่ว่า สัญญาของลุยดิอาซเหลืออยู่2ปี นะแล้วก็อายุมากขึ้นเรื่อยๆคืออีก2ปีข้างหน้ามัน30แล้วถ้าไม่ขายตอนนี้นะครับจะไม่ได้ราคาดีขนาดนี้แล้วถามว่าราคาดีนี่คือขนาดไหนผมตีว่าน่าจะไม่มีทางต่ำกว่า70ล้านปอนด์เงิน70ล้านปอนด์นะฮะถ้าลิเวอร์พูลได้มาก็สามารถที่จะเอาไป ซื้อตัวผู้เล่น ใหม่มาทดแทนได้แบบ สบายๆเมื่อกี้เราโยงกลับไปตอนต้นคลิปนะฮะนิวคาสเซิลเขากำลังจะซื้อแอนโทนีอิลันกาจากนอตติงแฮมฟอเรสต์55ล้านปอนด์ แล้วนิวคาสเซิลก็จะมีขนาดทีมที่มีปีกนะฮะขออภัยนิวคาสเซิลก็จะมีปีกที่แบบโอ้โหล้นหลามเลย นะยาคอบเมอร์ฟี่ฮาวิบานแล้วก็มีอยู่คนหนึ่งที่ หงแดงเขาเล็งไว้นะฮะเขาแอบมองอยู่ด้วยสายตาที่ต้องใช้คำว่าจ้องจะย่องตอด นั่นคือ แอนโทนีกอร์ดอนโอ้โหแอนโทนีเยอะว่ะ นะตั้งแต่อันโทนีเดอะมอนสเตอร์มาแอนโทนีเอลันกาอันนี้มาแอนโทนีกอร์ดอนอีก70 ล้านปอนด์ที่ได้มาจากค่าตัวของลุยดิอาซก็สามารถที่จะเอาไปจ่ายให้นิวคาสเซิลเป็นค่าตัวของ แอนโทนีกอร์ดอนได้เช่นกันถ้าลิเวอร์พูลขายแล้วต้องการจะหาตัวแทนมานอกนั้นก็ยังมีทางออกอีกเยอะแยะมากมายนะครับคือลุยดิอาซเนี่ยเป็นหน้ากึ่งปีกซ้ายที่เล่นเป็น false nine ได้ นะครับ ตำแหน่งที่หายไปก็คือตำแหน่ง false nine แล้วก็ตำแหน่งหน้ากึ่งปีกซ้าย ในลิเวอร์พูลชุดปัจจุบันนะครับมีโคดี้คักโป ที่เล่นเป็นหน้ากึ่งปีกซ้ายได้ ขณะที่ดาวินนูนเยสนะฮะตอนนี้คงไม่ได้ย้ายไปไหนแล้วนะครับอาจจะไม่ได้ย้ายไปไหนก็เล่นเป็นหน้ากึ่งปีกซ้ายตอนอยู่กับเบนฟิก้าด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเห็นไหม โคดี้คักโปก็ได้ ดาวินนูนเยสก็ได้หรือแม้แต่นักเตะใหม่ค่าตัว116ล้านปอนด์อย่างฟลอเรียนเวียสเล่นได้ทั้งหน้าต่ำ ทั้งหน้าตัวปลอมและหน้ากึ่งปีกซ้าย เห็นไหมครับทางออกมีเยอะแยะมากมายถ้าเสีย ลุยดิอาซไปหรืออย่างที่บอกจะไปซื้อ แอนโทนีกอร์ดอนซึ่งผมมองว่าเด็กหงก็ อยากจะได้อยู่เช่นกันไปซื้อแอนโทนีกอร์ดอนมาจากนิวคาสเซิลส่วนอีกหนึ่งคนที่เป็นข่าวกับลิเวอร์พูลรวมถึงเป็นข่าวกับอาร์เซนอลด้วยก็คือโรดิโก้ของเรอัลมาดริดก็ต้องมารอดูกันครับ นะว่าลุยดิอาซสุดท้ายแล้วเนี่ย จะลงเอยจะได้ขายจะได้ย้ายทีมไปอยู่กับบาร์ซ่าหรือไปอยู่กับบาเยิร์นมิวนิกและลิเวอร์พูลจะ ได้ค่าตัวของ นักเตะที่เด็กหงเรียกอย่างน่ารักน่าลุ้นว่าลูโชเนี่ย ได้ทั้งหมดเนี่ยเรียกได้ทั้งหมดกี่ล้านนะก็เดาว่าไม่น่าจะต่ำกว่า70ล้านปอนด์แน่ๆอาจจะทะลุไปถึง75ด้วยซ้ำนะแล้วก็ลิเวอร์พูลจะเอาเงินจำนวนนั้นจะเอาเงินก้อนนั้น ไปซื้อใครมาทดแทนครับ <laughs>